สวัสดีค่ะ หมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอมีคลิปข้อแนะนำหลังฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนมาฝากนะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะเราก็ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ชนิดเชื้อตาย ซีโนแวค ซีโนฟาร์มนะคะ ชนิด viral vector แอสตราเซเนกานะคะ ก็มีช่วงนี้ที่เราเริ่มฉีดชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนาะ ก็เป็นไฟเซอร์โมเดอร์นานะคะ นอกจากว่าผลข้างเคียงทั่วๆไป ไข้อาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนาะ แล้วก็เจ็บบริเวณแขนที่ฉีดนะคะ ก็จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังในคลิปกันนะคะ แต่ก่อนอื่นหมอขอช่วยกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชให้หน่อยนะคะ ข้อแนะนำเพิ่มเติมหลังฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือให้งดออกกำลังกายหนักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หลังฉีดนะคะ เนื่องจากต้องเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการผลข้างเคียงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนาะหรือ ไมโอคาร์ไดติส นะคะ ซึ่งถ้าได้ยินอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจกลัวกันไปนะคะ เพราะว่าผลข้างเคียงชนิดนี้เกิดน้อยนะคะ ประมาณ สองถึงห้า ในการฉีด หนึ่งแสน ครั้งนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายได้เองนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอาการไม่รุนแรงเนาะ มักจะพบในเข็มที่สองมากกว่าเข็มแรก พบในคนไข้ที่อายุน้อยนะคะ ส่วนใหญ่จะน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีเนาะ มากกว่า สามสิบ ปีเนี่ยแทบจะไม่พบเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายจะเป็นมากกว่าประมาณ สามถึงสี่ เท่านะ ให้สังเกตอาการดังนี้นะคะ อาการที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นอาการเจ็บแน่นหน้าอกเฉียบพลัน ซึ่งอาจจะเป็นเจ็บขณะพักหรือออกแรงก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอกเหมือนอะไรมาทับบริเวณหน้าอก แล้วรู้สึกว่ามีหน้ามืดใจสั่นจะเป็นลมเนี่ยต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอเขาก็จะตรวจคลื่นหัวใจแล้วก็เจาะเลือดไปตรวจเนาะ ดูว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไหมนะคะ อาการที่สองก็คืออาการใจสั่นเป็นลมเนาะ อาการใจสั่นเนี่ยก็แสดงถึงภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ อันนี้ก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลเหมือนกัน อาการที่สามก็คืออาการเหนื่อยจากที่ไม่เคยเหนื่อยนะคะ หรือเหนื่อยนอนราบไม่ได้ อย่างเงี้ยก็แสดงถึงภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ ก็ขอย้ำอีกทีนึงไม่ต้องตกใจกลัวนะคะ เพราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หายเอง ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดภายใน สามถึงห้า วันหลังฉีดนะคะ เกิดเพียงแค่ สองถึงห้า ต่อการฉีด หนึ่งแสน ครั้งนะ นอกจากการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็ยังต้องป้องกันตัวเองอยู่ดี หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกันเนาะ หมอฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ